โย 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 อ่ะ ก็กล่าวสวัสดีนินจาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผม TONMAISTUDIO อีกแล้วนะครับ ถ้าชอบให้แรปแบบนี้กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โย โย อ่ะ ก็กล่าวสวัสดีเหล่านินจาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ก็กลับมาพบกับผม TONMAISTUDIO กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาไปดูอัปเดตตระกูลที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่กันนะครับผม ก่อนอื่นเลยเราก็กด M ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ตระกูลนี้นะครับ ถ้าเป็นในเกมนะครับ จะชื่อเคนชูนะครับ โอกาสออกอยู่ที่ หนึ่งร้อยทับเจ็ดสิบ นะครับผม แต่ถ้าเป็นในอนิเมะนะครับ ตระกูลนี้จะชื่ออาบูราเมะนะครับผม ส่วนตัวละครที่ใช้ตระกูลนี้แล้วมีบทบาทเยอะๆนะครับ เขาจะชื่ออาบูราเมะชิโนะนะครับ ต่อมาเราก็มาดูกันที่ skill กันนะครับผม นี่นะครับ skill ที่หนึ่งนะครับ ชื่อ Insect Attack นะครับผม ใช้จักระอยู่ที่ แปดพัน นะครับ cooldown สิบหก วินะครับผม ต่อมาเราก็มาดู skill ที่สองกันนะครับ skill ที่สองนะครับ ชื่อ Parasite นะครับ ใช้จักระอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับผม cooldown อยู่ที่ สิบห้า วินะครับ ต่อมาเราก็มาดูกันที่ skill ที่สามนะครับ skill ที่สามนะครับ ชื่อ Insect Drive นะครับ ใช้จักระอยู่ที่ แปดพัน นะครับผม แล้วก็ cooldown สิบหก วินะครับ แล้วก็เกณฑ์ไคนี้นะครับ เขาจะมีโหมดมาให้เราเล่นกันด้วยนะครับผม ต่อมานะครับ เราก็ไปดูรีวิวกันเลยนะครับ ไป โอเคนะครับ ทุกคน ตอนนี้เราก็จะมาดูรีวิวกันนะครับผม เราก็มาเริ่มกันที่โหมดกันก่อนเลยนะครับผม เราก็ทำการเปิดโหมดนะครับ นี่นะครับผม หน้าตาของโหมดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เขาจะมีแมลงยุกยิกยุกยิกยุกยิกอยู่ที่มือทั้งสองข้างนะครับผม แล้วก็มาดูที่ stat นะครับ stat จะบวกจักระอยู่ที่ สองพันหกร้อย นิน สองพันสี่ร้อย หมัด สองพันแปดร้อย แล้วก็เลือด สองพันห้าร้อย นะครับผม ต่อมาแล้วก็จะมาลองดูการตีธรรมดากันนะครับ นี่นะครับผมตีธรรมดานะครับ เขาจะเป็นการตีแล้วกระเด็นไปข้างหน้านะครับ กระเด็นไกลมากเลยนะครับ ทุกคนดูนะครับ นี่นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาตีธรรมดานะครับ กระเด็นไกลยังไม่พอนะครับ เขายังดูดจักระของผู้ต่อสู้อีกนะครับผม โอเคครับทุกคน ต่อมาเราก็มาดู skill ของมันกันเลยนะครับผม เราก็เริ่มกันที่ skill หนึ่งนะครับ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ <laughs> ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมครับ เสียงมันเหมือนยุงเลยนะครับผม ผมว่าไม่น่าใช่แมลงครับ น่าจะเป็นยุง เราก็จะมาลองดู skill กันอีกรอบนึงครับ skill V นะครับ skill V นะครับ จะเป็น damage หมู่นะครับผม จะทำการปล่อยแมลงนะครับ ไปหาศัตรูนะครับ แล้วก็ศัตรูจะติดสถานะพิษนะครับผม แล้วก็ skill แรกนะครับ เวลาโดนนะครับ เขาก็จะไม่สามารถเดินได้นะครับผม ต่อมาเราก็มาดูกันที่ skill ที่สองนะครับ skill ที่สองนะครับ จะเป็น skill หมู่เหมือนกันนะครับ จะเป็นการยกศัตรูขึ้นนะครับ ทำให้เราสามารถต่อ combo ได้นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ skill นี้นะครับ ดูดจักระของศัตรูเป็นจำนวนมากเลยนะครับผม ต่อมานะครับ เราก็มาดูกันที่ skill สามนะครับ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ skill สามก็จะเป็น skill หมู่เหมือนกันนะครับ จะเป็นการปล่อยกลุ่มก้อนแมลงนะครับ ไปหาศัตรูนะครับ แต่คราวนี้จะไม่ติดพิษนะครับผม ต่อมาเราก็จะมาดู skill ของโหมดกันนะครับ skill C นะครับ skill C จะเป็น skill เดี่ยวนะครับผม จะเป็นการจับล็อกศัตรูนะครับ ตระกูลนี้โกงมากเลยนะครับ ทั้งดูดจักระศัตรูนะครับ แล้วก็ทำ damage พิษนะครับ แล้วก็ stun เกือบทุก skill เลยนะครับผม ต่อมานะครับ เราก็จะมาดู combo skill นี้กันนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ แล้วก็กด skill B นะครับ เพื่อยกศัตรูขึ้นไปนะครับ แล้วก็กด skill N นะครับ แล้วก็ skill V ตามนะครับผม แล้วก็กดคลิกขวา C นะครับ โอเค ตายคู่นะครับ โอเคนะครับ เราก็จะมาสรุปตระกูลนี้กันนะครับผม ตระกูลนี้นะครับ สามารถ พี วี พี ได้โหดมากเลยนะครับ เขามีทั้งการลดจักระของศัตรูนะครับ เขาสามารถลดจักระศัตรูได้ถึงหมดหลอดเลยนะครับผม แล้วก็สามารถทำ damage สถานะพิษได้อีกนะครับ แล้วก็ skill ของเขานะครับ สามารถ stun ศัตรูได้เกือบทุก skill เลยนะครับผม โอเคครับ ข้อมูลตระกูลก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับผม ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าพูดอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบอภัยด้วยนะครับผม อาจจะพูดติดติดขัดขัดๆบ้างนะครับ คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะครับผม แล้วก็ผมต้องขอขอบคุณน้องฟิเซอร์ด้วยนะครับ ที่มาเป็นตัวทดลอง skill ให้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ